กำลังกินนมเลยครับตอนนี้นะครับ นี่ สาม สามตัวนี้เป็นหมูไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในอนาคตเด้อครับ ส่วนตัว ตัวข้างซ้ายสุดนี้ ไปขายครับ มันรอดหมู่ครับตอนเพิ่นมาเอา สิบสองตัวครับทั้งเบิด เหลืออยู่สี่ตัวนี่นะครับ หมูพวกนี้มีอายุประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกมื้อครับ เพิ่นมาจับไปหว่างสี่ห้ามื้อหว่างหั้นครับ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมื้อครับ